ฉะนั้น ช่วงที่ ยังไม่บวชนั้นทุกคนไหว้พ่อไหว้แม่ไหมลูกไหว้ไหม ไหว้ครับเนี่ยเป็นมงคลลูกนะ ไหว้คุณพ่อคุณแม่ไว้ อย่าดื้อกับพ่อแม่นะลูก พ่อแม่เคยบ่น ลูกเณรไหมยังไม่บวชเนี่ยเป็นเด็กเคยบ่นไหมครับ บ่นว่าไหม พูดกันดังๆสิลูก ถ้า คุณพ่อคุณแม่บ่นไหมลูก ว่าไหม บ่นว่าเพราะอะไร สาธุ ไม่ดื้อ บ่นว่าเพราะด้วยความรักนะ ปรารถนาดีลูก อยากให้ลูกนั้นเป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่ดีของปู่ย่าตายาย ไม่ใช่ว่า บ่นเพราะเกลียดชัง คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบ่นเราทำยังไงบ้างลูก หน้าบึ้ง คิ้วขมวด บางที กระทืบเท้า <laughs> มีไหม มีนะสาธุลูกไหนมียกมือสิ สาธุไม่เป็นไรลูกเราถือว่าเราเป็นเด็ก ฉะนั้นไม่เอานะลูก คุณพ่อคุณแม่บ่นเนี่ย หลวงพ่อจะพูดไว้ว่าเหมือนให้พร สอนให้ลูกนั้นได้คาถามงคลลูก ถ้าพ่อแม่ไปบ่นเนี่ยไม่ดี ฉะนั้น เวลาบ่น อย่าหันหลังให้นะใครหันหลังให้มั่งลูกเวลาพ่อแม่บ่นนะ ยกมือสิหันหลังให้เดินหนีเลยอ่ะมีไหม เนี่ยไม่เอานะพ่อแม่บ่นเนี่ย นั่งดีๆนั่งฟังนะ นั่งฟังเลย อย่าไป แสดงอาการที่ไม่ดีกับพ่อแม่ เหมือนกับคิดอคติกับพ่อแม่เลยไม่เอานะพ่อแม่บ่นปู่ย่าตายายว่าเนี่ย นั่งฟังให้ดีนะทำได้ไหมลูก ได้ครับนี่เนี่ยสาธุเรียกว่าอภิชาตบุตร บุตรที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่าเข้าใจกับชีวิตคุณพ่อคุณแม่ลูก คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบ่นว่าเนี่ยเหมือนให้คาถาลูกเข้มแข็งนะนั่งฟังดีๆลูก บ่นสอน เดี๋ยวพ่อแม่เบื่อแล้วก็เลิกบ่นเอง ถ้าเราหลบหนีเนี่ยพ่อแม่เคืองนะ ฉะนั้น เราอย่าให้เคืองนะอย่าให้โกรธนะ นั่งฟังให้ดี วันนี้เราเป็นลูกของพ่อของแม่เป็นหลานของปู่ตายายวันหน้าเนี่ย เราโตขึ้นด้วยการศึกษา เราโตขึ้นโดยสำเร็จการศึกษา วันข้างหน้าเรามีงานทำไปอยู่กับสังคมเนี่ย ไปมี ผู้บริหารเป็นผู้บริหารมีลูกน้องมันก่อกวนมีลูกน้องมันว่าเราจะได้ทนได้ไงพ่อแม่อารังสมาก่อน โอ้โห เดี๋ยวหยุดไปก่อนดิ เดี๋ยวตีเลย ปกติเนี่ย สามเณรของตำบลธรรมาสวิทิน173นี่เสียงไม่ดังอย่างนี้วันนี้ดังของตำบลอื่นเลย เสียงต้องเบานิดนึงรอต้องรอทางนี้หน่อยลูกนะเอาสวาขาโตมาไปดีๆไม่ต้องกระตะโกนลูกสวาขาโตเอา สาธุสุปฏิปันโน สาธุสุดยอด สาธุ อิติปิโสพนมมือ สวากขาโต สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยายะ สามี ยะติทัง อาหุนายโย สาธุ
หลวงพ่อ เจ้าคุณ ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอ เป็นเจ้าคุณ ท่านมาชมเชย สามเณร ได้บุญกับสามเณร มีบุญกับสามเณร ยกมือสองข้าง ยกตรงๆ ยกตรงๆ ยกขึ้น ยกอย่างนี้ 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 ยกขึ้น หายง่วง อุทิศ วางมือตรงๆวางมือตรงๆ มือตรงเลย มือไปทางมือซ้าย ยกขึ้น ยกหนอ มา หนอ วางหนอ ขวา ยกหนอ มา หนอ วางหนอ ยกขึ้น หนึ่ง อย่ายกมือไว้ ให้วางเลย ให้วางเลย ยกไปยกไปยกไป เดิน จำนวนลูกยืน ดังๆยืน อยากเดิน ขยับส้นนะ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย หนอ ขวา หนอ ซ้าย หนอ ขวา หนอ ซ้าย หนอ ซ้าย หนอก้าวสุดท้าย เหยียบเสมอกัน ยืน อยากกลับ เท้าขวา ซ้าย ขวา เท้าซ้าย เท้าขวา เท้าซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เท้าขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ก้าวสุดท้ายขวา ยืนเสมอกัน ยืนหนอ ยืน ยืน
สาวกสังโฆ ทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ สมาธินิมมิตสาวุทันตังวิเมขลังอุทิตโคตัสเสนมาลัง นานาทิตัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมารากิเรกมปิโยติตสัพพะราติโกรัมปนาลวะกมัคคมสัตยาคันทันติ สุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอธิมันตภูตังทาวากิจักขมัสเนวสุทารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขันธมติหันตสุทานุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุลิมาลวันตังอิเตปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกัตมุตรังอิวกาทินิยากินจายโตตวจนังชลกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรหิตมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิคันโตปนันตพุทธคังวิพุทังมเหติปุตเตนะเทระพุทธเกนะตมาปยันโตอิโตปเตตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเตติพุทธเกนะสุทัตตหัตถังธัมมังวิสุทธิจุติเมติภกานิทานังญาณคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเมสรเตมตันติหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัตถ Vātimokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño.
Mahākāruṇiko
nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ,
rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
การเจริญพุทธมนต์
หมดยัง ถ่ายหมดยัง รอกล้องนี้นะ มองกล้องนี้ เวลากล้องมาเราต้องทำเป็นน่ารักไว้ก่อน รู้ป่ะ
สงสัยดูจัง
Conductor อ่ะ conductor ผู้ควบคุมวง
สัญญาณ เอามานั่งลง แล้วออกมาเป็นแถวลูกไม่แยกบอกนะเดินมาเป็นแถว เดินมาเป็นแถวเดินตามมาก็ได้มา แถวออกมาเดินดีๆเดิน เดินดีๆเดินไปเดินดีๆเดินค่อยเดินไปดีๆไม่เล่นนะลูกไม่เล่นนะ ยอดรักยอดรักดูสิลูกดูเขาลูกดูเรา ไปทำไป ไม่เล่นนะไม่เล่นเขา